อีกแล้วนะมึงบักเฒ่า อีกแล้ว เมาตลอด เมาตั้งแต่เช้าๆพู้นจนฮอดค่ำล่ะ หึ กูปล่อยมึงซื่อๆเด้อมื้อนี้กูปล่อยมึงซื่อๆเด้อ
โอ้ยจะแม่นจ่มให้ข้อยเนาะเฒ่าปล่อยข้อยแหน่จักมื้อ นานเทื่อข้อยได้จวด
จักนานอยู่ไสนานเทื่อจวดซะบ่นี่มึงไปคู่มื้อไปคู่มื้อไปคู่มื้อ มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงลอยไปจวดอีก ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำซอยกูแหน่ เฮ้ย
โอ้ จม จม เมียเด้อบ่แม่นพี่น้อง โอ้ยขนาดสี่สิบรุมหนึ่งกูยังบ่ย้านเลย ว้า ว้าแน่นอนเลย
อ้า ว เอานี่ว่าพี่อ้ายเจ้านี่อุ้ย จวดตะเวนเลยเนาะ บ่ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยกันเลยเจ้านี่
โอ้ย ส่ำเวียกส่ำงานเฮ็ดยามใดก็ได้ดอก อ้ายนั่น คนเก่งเหนือคน ส่ำเกี่ยวข้าวอ้ายเกี่ยวผู้เดียวมื้อเดียวก็แล้ว
อุ้ยก็เฮ็ดโตแนวนี่ล่ะสว่าไอ้ฝนเราจมซุมื้อนั่นติ อื้อ ข้อยก็เคยบอกเจ้าแล้วเดะว่าเพลาๆมาเบาลงแหน่อันเรื่องจวดๆเจิดๆนี่
พาว พาวรู้อยู่บ่ ว่าสมัยอ้ายเป็นบ่าวนี่ ส่ำเรื่องจวดเรื่องเจิดนี่ มันธรรมดาแรงเดะ ตอนอ้ายเป็นหนุ่มน่ะ สี่สิบรุมหนึ่ง อ้ายยังบ่ย้านเลย
ป๊าดอีเคย เจ้านี่เว้าคือเนาะสี่สิบรุมหนึ่งว่าซั่น เจ้าผู้เดียวนี่นะ หุ้ยคือเว้าเก่งแท้
โอ้ยอ้ายบ่ได้คุย สมัยอ้ายเป็นบ่าวนั่น มันเป็นจั่งซั้นอีหลี อ้ายนี่ดังแรงเดะแต่ก่อนนั่น สี่สิบรุมหนึ่ง สู้อ้ายบ่ได้ อ้ายนี่เป็นตำนาน พาบ่รู้ติดังแต่ในเรื่องนี้
ป๊าดแม่นสมอยเคย หุ้ย เว้าให้ข้อยฟังแหน่นะเรื่องราวมันเป็นแนวใด
เรื่องราวมันเป็นจั่งซี้ สมัยอ้ายเป็นบ่าวอายุสิบแปดปีนั่น อ้ายย่างไปนำหมู่บ้านไผก็ท้วงก็ท้วงอ้าย บักสี่สิบรุมหนึ่ง
แสดงว่าสมัยนั้น บ่มีไผสู้เจ้าได้เลยแม่นบ่อ้ายเขย
แม่น บ่มีไผสู้อ้ายได้เลยสมัยนั้น แต่ว่าเรื่องสี่สิบรุมหนึ่งเนี่ย อ้ายนี่เซียน
ป๊าด เจ้านี่มันโพดเนาะมันเก่งเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้ว คันเจ้าบ่บอกให้ข้อยฟัง ข้อยก็บ่เชื่อเดะ
โอ้ยแม่นจั่งใด คุมื้อเนี่ยมันก็ยังสู้อ้ายบ่ได้คือกัน สี่สิบนี่มันเอาอ้ายบ่ลงเดะ
เอ้า เจ้าหมายความว่าจั่งใดพี่อ้าย จะหมายความว่า มันบ่แม่นสี่สิบคนรุมหนึ่ง แต่มันเป็นสี่สิบอันนี้ซั้นบ่สี่สิบสองซาวนี่บ่พี่อ้าย
เออ ก็อ้ายเก่งเรื่องนี้ คือซั้นเมียอ้ายมันสิจ่มอ้ายเฮ็ดหยัง
โอ้ย จิหยังเจ้านี่เฮ้ยข่อยละเข้าใจผิดเบิดนึกว่าเจ้าเป็นนักเลงเก่งสี่สิบรุมหนึ่งก็ยังเอาเจ้าบ่ลงอุ้ยบันไดแท้อีหยังนี่สี่สิบสองซาวนี่บ่เฮ้ยสมพ่อเนาะไอ้ฝนด่าอยู่ซุมื้อนั่นสมควรแล้วล่ะเจ้านั่น
เฮ้ยอย่าฟ้าวว่าอ้าย ว่าแต่มึงอยากเก่งคืออ้ายอยู่บ่อ้ายสิสอน
อยากเก่ง อุ้ย ของแนวนี่ข่อยบ่เคยดอกไอ้เขยเดี๋ยวไอ้ฝนก็ด่าข่อยอีกคนดอก
ว้ายพาว เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตมันต้องลอง เนี่ย ถ้าสี่สิบรุมมึงเนี่ย มึงสิได้รู้สึกร้อนเร้าคือไฟสุมในท้องมึง สมองมึงนี่ปลอดโปร่งเลยเด้อพาว นิ่งเล็กนิ่งน้อยคือมึงเนี่ยอุ้ย สะดีดสะดิ่งเลยเด้
มันเป็นจั่งซั้นอีหลีบ่ไอ้เขย โอ้ยเป็นคือเจ้าว่าอีหลีบ่
เฮ้ยต้องลองเบิ่งต้องลองเบิ่ง
เอาลองก็ลองตัว
เออ
เอาฝาฝา
มึงสิเป๊กอยู่ติ
เออบ่เคยกินเนาะ
ว้ายกอกเลยกอกเลยมึงเชื่ออ้าย
กอกกอกปากเลยบ่
เออมันจะได้ฮู้ว่าสี่สิบมันเป็นจังไดลุ่มหนึ่งน่ะมันเป็นจังได เอ๊ะ
ว้ายพี่อ้ายอุ้ย
เป็นไร ฮะ
ฮ้อนท้อง
ดู
อุ้ยฮ้อนท้อง
เรือเหลียวเร็วเร็วบ่
ฮ้อนฮ้อนอุ้ยพี่อ้ายสวงแห้ง
กูบอกแล้ว